สวัสดีท่านผู้ชม และท่านผู้ฟังครับผม ครับคลิปนี้คุยกันหลังหวยออกสำหรับลาวพัฒนา นะครับมีเข่าเด้อพี่น้องเด้อ มีแตก มีเข่ามีปังมีเฮง นะครับสำหรับอาจารย์ที่เคยโด่งดัง และมีชื่อเสียงทางช่อง YouTube นะครับ เข่าอีกแล้วพี่น้อง นะครับมี เข่าอยู่ เด้อพี่น้องเด้อ นะครับเกือบแตก3 2ตัวบน2ตัวล่างพี่น้องนะครับเป็นไห่84หลักกา94พี่น้องเลขออกที่46แล้วเป็นไห่13 14 15เข้าตรงๆที่14พี่น้อง นะครับสำหรับอีกอาจารย์หนึ่ง เพิ่นให้ วิ่ง4และ5จับคู่49นะครับ44 40 45นะครับแต่บ่จับ46พี่น้อง นะครับเนาะ นี่อาจารย์ใดแน่ มาเบิ่งมาโชว์น้องกัน สำหรับคุยกันลำให้ออกสำหรับลาวพัฒนา นะครับที่จะลืมบ่ได้ขาดบ่ได้ วันที่ผ่านมากะ ของ อาจารย์ ปู่จันทร์ทาง นครราชสีมา หรือว่าทางบัวใหญ่พี่น้องเพิ่นเข้า งวดนี้เพิ่นก็สุยคือกันพี่น้อง นะครับสุยพี่น้องจับคู่ บ่ถือพี่น้องนะครับสำหรับปู่จันทร์ สำหรับผู้เข้าในงวดนี้ วันที่30ตุลาคมพี่น้อง นะครับก็จะมี พ่อเต้านาคา ลาวพัฒนา นะครับเพิ่นให้14ออก14ตรงๆพี่น้องนะครับ ออกที่14ตรงๆนะครับเนาะนี่ของพ่อเต้าพ่อนาคาเลยพี่น้องเด้อเลข3ตัวออกที่614และ46พี่น้อง เอาออก14ตรงๆของพ่อเต้านาคา นี่ครับผลงาน ของพ่อเต้านาคา นะครับออกตรงๆเลยพี่น้อง นะครับคุยกันหลังหวยออกสำหรับลาวพัฒนาวันที่30นะครับ ของจริงของแท้พี่น้อง รัฐบาลไทยเพิ่นก็แตกที่6226พี่น้อง เอาล่อเบิง มืออื่นมือฮื้อ นะครับ มือฮื้อนี่ รัฐบาลไทยวันที่1พฤศจิกายน เพิ่นจะแตกต่อเนื่องบ่ สำหรับลาวพัฒนาเพิ่นก็แตกพี่น้อง14ตรงๆรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมา16ตุลาที่ผ่านมาเข้าที่62เลยพี่น้องเรื่องของพ่อเต่านาคา นะครับเข่าแตกคือกันพี่น้องนะครับ นี่ของพ่อเต่านะคะสำหรับลาวพัฒนาพี่น้องนะครับเนาะ โอ้สุดยอดนะครับ ยุ่งหลายพี่น้อง เฮ้ย ยุ่งหลายหลายพันเอ็ด นะครับเนาะว่าสิเบาๆดอกมันยุ่งหลายพี่น้องว่าที่เขา มุงแล้ว จะได้กางมุงกินเข่าพี่น้องต่อไปหลายเป็นจะนายคำมาเร่งมา ลำบากนะครับยามเว้นก็ต้องเปิดพัดลม ค่าฟืนค่าไฟก็ต้องเปลือง โอ้ย ยุ่งหลายคัก เอาต่อมาก็เป็นลุงทรงพี่น้องลุงทรงให้4กับ5เลขวิ่งนะครับเป็นจับคู่ให้ กะ ไม่มี14ไม่มี46พี่น้องมีแต่49กับ45พี่น้องนะครับ40ก็มีแต่ว่ามี41พี่น้อง นี่ของลุงส่งพี่น้องนะครับเนาะ เดี๋ยวพี่น้องเด้อหลักฐาน นะครับอาจารย์ไหนเข้าบ้างไม่เข้าบ้างเราก็จะนำเสนอให้ พี่น้องได้โชว์น้ำกันในเบื้องพ่อ ปูจันนะครับ โย่งพี่น้องเลย ปูจันนี่พี่น้อง17 19มี ไม่มี14พี่น้องปูจันนี่พี่น้องเด้อ นะครับ นี่เรียกปูจันพี่น้อง เอาวันนี้ปูจันหลุดเด้อพี่น้องเด้อฮะ เอาก็ติดตามใหม่นะครับ เมื่อเว้นเมื่อนะครับ เมื่อนี้ก็ วันพุธ วันศุกร์ที่ฮอดนี่ก็อีกมื้อฮื้อนี่ก็ จัดการอีกพี่น้องนะครับ อาจารย์นาง ให้49ให้84นะครับอาจารย์นาง อาจารย์นางเด้อพี่น้องเด้อ ไม่มี46นะครับ มีแต่49 46ไม่มี นะครับอันนี้ก็เพิ่นก็หลุดพี่น้องนะครับติดตามกันต่อพี่น้อง นะครับพี่น้องก็ เบิ่งให้นำพี่น้องนะครับอย่าว่ากัน ทุกอาจารย์มีเข้ามีหลุดนะครับแม้แต่สำนักดังๆเพิ่นก็ยังหลุดพี่น้อง นะครับพี่น้องก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจกันพี่น้องฮักกันแพงกัน นะครับเข้ามาติดตามนะครับเขาติดตามแล้วก็คอยกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ นะครับซอยแชร์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับซอยแชร์ให้นำ เนาะ อาต่อมาก็เปลี่ยนของตาวีพี่น้องตาวีกับรุดพี่น้องมีแต่หาซี นะครับ74นะครับ เบิ่งดูพี่น้อง4 74ก็มีแต่ว่ามี64นะครับ หลุดเราก็บอกว่าหลุดพี่น้อง หลุดพี่น้องนะครับเซียนบุญโคราชนี่ก็ หลุดคือกันพี่น้อง นี่เซียนบุญโคราชเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเพิ่นหลุด สำหรับอาจารย์อเคยทำได้มาได้ส่งตัวเลขมาให้ สำหรับเลขของอาจารย์ อ.สุพรรณ ส่งมาในวันที่ 25 งวดก่อนๆ เพิ่นให้ 14 กับ 13 พี่น้อง เข้าเต็มๆ งวดนี่ เข้าสี่ดากเพิ่นพี่น้องนะครับ เข้า 14 กับ 13 เต็มๆ 14 ตรงๆ เลยนะครับ งวดก่อนอาจารย์ อ.สุพรรณเพิ่นให้ 13 14 พี่น้อง มาออกงวดนี้ 14 <laughs> โอ้ย เลขผีบ้าพี่น้องนะครับ นี่แหละพี่น้องคือหลักฐานของผู้เข้ามื้อนี้ก็คือของพ่อเต้านาคานะครับ ของพ่อเต้านาคาพี่น้อง เข้า 14 ตรงๆ พ่อเต้านาคาแตกที่ 14 ตรงๆ พี่น้อง ติดตามกันต่อวันที่ 1 นะครับ วันที่ 1 พฤศจิกายน เฮาลุ้นรัฐบาลไทยแล้ว เฮาก็มาลุ้นลาวพัฒนากันต่อเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่ละคือของพ่อเต้านาคา แต่พ่อเต้านาคาหนึ่งสำนักพี่น้องนะครับ มีเข้ามีถูกมีหลุดพี่น้องนะครับ สำหรับสำนักใดเพิ่นบ่เข้ากะขอโทษแทนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะ พี่น้องกะให้กำลังแรงใจกันนะครับ เป็นกำลังแรงใจกัน อย่าสิถิ่มสิปากันไว้ข้างทางพี่น้องนะครับ ผมทวีคนเดิมมื้อนี้กะถือโอกาสทำคลิปคุยกันหลังหวยออกให้พี่น้องชมนำกัน ช่วงเวลา 3 ทุ่มกว่า ยุงหลายพี่น้องนะครับ ยุงคักยุงแน่ทั้งบ้านแอด บ้านแมงเม่านะครับ ยิ่งบ้านบ่มีแนวแอ้มทั้งคักพี่น้อง เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนพี่น้องนะครับ ขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮง มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ติดตามรอเบิ่งมื้ออื่นเช้า สำนักไหนจะส่งตัวเลขมาก่อน เฮาจะรีบลงลาวพัฒนา สำหรับเลขรัฐบาลไทยเราสรุปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เราไม่ได้ลงแล้วนะครับ เราหลังหวยออกเราจึงจะลงนะครับ แต่กะสิเล่าความฝันของแอดสู่ฟัง ให้พี่น้องฟังมื้ออื่นเช้า ความฝัน ฝันเห็นอีพ่อสองคืนติดต่อกัน แล้วก็ฝันเห็นอีแม่ อันอีแม่นี่มาเฮ็ดเฮียนให้นะครับ ขึ้นมาเทิงเฮียนซะในความฝันนะครับ ในความฝันขึ้นมาเทิงเฮียนนี่ ปูพื้นเฮียนนี่เหลี่ยมนะครับ เหลี่ยมโม่งคือเพิ่นทาแลกเกอร์พี่น้อง คือจั่งเฮียนคนรวยพี่น้องนะครับ ในความฝัน เดี๋ยวแอดจะเว้าสู่ฟังมื้ออื่นนะครับ กับฝันเห็นอีพ่อว่าจั่งใด สองคืนติดต่อกันเมื่อคืนนี่คือฝันกันพี่น้อง ฝันทำนองนี้นะครับ จะเป็นแบบใดนั่น จะให้พี่น้องฟังนำกัน แล้วก็พี่น้องพิจารณาเอาว่าเลขมันจะมาตัวใดนะครับ แอดก็คิดว่ามันจะบ่ไกลดอกพี่น้องเลขนะครับเนาะ เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนพี่น้อง สำหรับคุยกันหลังหวยออก สำหรับลาวพัฒนานะครับ ในวันที่ 30 ตุลาคมนะครับ รอลุ้นวันที่ 1 พฤศจิกายนต่อกันพี่น้องนะครับ สำหรับพ่อเต้านาคาเข้าที่ 14 ตรงๆ นะครับ อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้ทุกคนพี่น้อง นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์พี่น้อง สวัสดีครับ